ตายแล้วไปไหน ชีวิตหลังความตายเป็นอย่างไร รายละเอียดของมหานรกในแต่ละขุม มหานรกขุมที่หนึ่ง นรกที่ไม่มีวันตาย นรกขุมนี้ เป็นนรกขุมแรกที่อยู่ใต้เขาตรีกูฏ มีขนาดเล็กที่สุด ในบรรดามหานรกทั้งมวล สัตว์นรกในขุมนี้ แม้ถูกลงโทษจนตาย ก็จะฟื้นมีชีวิตรับโทษใหม่อีกครั้ง ผู้ลงโทษคือนายนิรยาบาล มีมือถืออาวุธมีแสง ไล่ฆ่าฟันสัตว์นรกทั้งหลายให้ตาย ตายแล้วก็กลับเป็นขึ้นใหม่ดังนี้ ผู้ที่จะต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกขุมนี้ ส่วนใหญ่ ก็เป็นพวกที่ชอบทำกรรม ปาณาติบาตเป็นส่วนใหญ่ เช่นชอบบี้มดตบยุงเป็นประจำ หรือฆ่ามนุษย์ด้วยกัน รวมทั้งฆ่าตัวตายด้วยเป็นส่วนมาก ผู้ที่เมื่อครั้งเกิดเป็นมนุษย์มีอำนาจ ใช้อำนาจนั้นเบียดเบียนบุคคลที่ต่ำกว่าตน โดยไม่เป็นธรรม หรือพวกมหาโจร ที่ปล้นทำลายบ้านเมือง ตลอดถึงฆ่าคนเอาทรัพย์ ชีวิตในนรกขุมนี้ เป็นนรกที่เมื่อใครตกลงไป ก็จะได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ถูกนายนิรยาบาลจับมัด แล้วบังคับให้นอนลงเหนือแผ่นเหล็กแดง ที่ร้อนด้วยไฟนรก ถูกฟันด้วยดาบนรกอันคมกล้า จนร่างกายขาดเป็นท่อนๆ ถูกลากถูกเฉือนเนื้อจนหมดร่างกาย เหลือแต่เพียงโครงกระดูก เมื่อสิ้นใจตายจะมีลมกำ พัดมาต้องกายให้กลับฟื้นขึ้นมาอีก แล้วก็รับกรรมทุกทรมาน จากนายนิรยาบาลเหมือนเช่นเดิม โดยมีอายุไข เท่ากับห้าร้อยปีนรก หนึ่งวัน ในมหานรกขุมนี้ เมื่อเทียบกับเวลาในมนุษย์โลกแล้ว ก็เท่ากับเก้าล้านปีของมนุษย์โลก ถ้าห้าร้อยปีนรก ก็เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ยี่สิบ ล้านปีในเมืองมนุษย์ มหานรกขุมที่สอง นรก ได้ดำ นรกขุมนี้เป็นนรกขุมที่สอง ถัดลงมาจากนรกขุมสัญชีวมหานรก คือนรกที่ไม่มีวันตาย มีขนาดใหญ่กว่ามหานรกนั้น สัตว์นรกในขุมนี้ จะถูกตีหรือขึงด้วยเส้นเชือกสีดำ นายนิรยาบาล จะใช้เครื่องมือที่มีคมถาก หรือตัดสัตว์นรกตามแนวเส้นสีดำที่ตีไว้ เครื่องประหารต่างๆเหล่านั้น ก็มีขวาน จอบ มีด เลื่อย เป็นต้น สัตว์นรกที่เกิดอยู่ในมหานรกขุมนี้ มาจากพวกที่ชอบลักขโมย ลักทรัพย์ ฉ้อโกงเป็นส่วนมาก สัตว์ในนรกขุมนี้ จะถูกนายนิรยาบาล จับมัดให้นอนเหนือแผ่นเหล็กแดงที่ร้อนแรงด้วยไฟนรก แล้วเอาด้ายดำซึ่งทำด้วยเหล็กนรก ใหญ่โตเท่าลำตาล มาตีบนร่างของสัตว์นรก ซึ่งเป็นร่างใหญ่ที่ใหญ่โตมาก จนทำให้เป็นรอยเส้น แล้วก็ทำการเลื่อย ด้วยเลื่อยนรกอันลุกแดงด้วยแสงไฟ ค่อยๆเลื่อยไปจนกายขาดเป็นท่อนๆ สัตว์นรกก็ดิ้นรนกระวนกระวาย บางทีก็ถึงกับทะลึ่งลุกดิ้นพรวดพราด นายนิรยาบาลก็บังคับจับมัดให้แน่นเข้าไปอีก แล้วก็เลื่อยตัดร่างกายของสัตว์นรกเหล่านั้นต่อไป จนกว่าจะถึงอายุไขตามไปจากนรกนี้ โดยมีอายุไข เท่ากับหนึ่งพันปีนรก วันหนึ่งคืนหนึ่งในนรกขุมนี้ เมื่อเทียบกับเวลามนุษย์โลกแล้ว เท่ากับสามสิบหกล้านปีของมนุษย์โลก มหานรกขุมที่สาม มหานรกที่ถูกภูเขาเหล็กบดขยี้ร่างกาย มหานรกขุมนี้ มีขนาดใหญ่กว่ามหานรกขุมที่สอง มีภูเขาเหล็กสูงใหญ่ลุกโพลงด้วยไฟ กลิ้งบดทับเหล่าสัตว์นรกให้จมลงไปในแผ่นเหล็กแดง มีประมาณแค่สะเอว แหลกจนเป็นจุดเป็นสถานที่สำหรับพวกที่ชอบประพฤติผิดในกาม สัตว์ในมหานรกนี้ มีร่างกายพิกลพิการ และมีรูปร่างแปลกพิลึก บางตนมีหัวเป็นควาย มีตัวเป็นคน บางตัวมีหัวเป็นคน มีตัวเป็นควาย บางตัวมีหัวเป็นหมาหมูเป็ดไก่ แต่มีตัวเป็นคน มีความวิปริตแห่งกายพิกลสุด ที่จะพรรณนาให้ถูกต้องหมดสิ้นไป นายรยบาล ในมือถือสัตราวุธเที่ยวเดินไป ร้องคำรามว่า กูจะฆ่ามึง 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 สัตว์นรกได้ยินเสียงนั้นต่างก็วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่ด้วยอำนาจของกรรม บันดาลทำให้เกิดกองไฟกองใหญ่ ขวางหน้าสัตว์นรกนั้นไว้ พอจะหันหลังวิ่งหนีกองไฟนั้น หันหลังกลับมาเจอไฟอีกกองหนึ่ง ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็มีกองไฟปรากฏเกิดขึ้น เผาสัตว์นรกเหล่านั้น ให้ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส ไฟนรกนี้ร้อนแรงกว่าไฟในโลกมนุษย์มากมายนัก แม้จะถูกไฟเผาไหม้ สัตว์นรกนั้นก็ไม่ได้ตายง่ายๆ อายุไข ของสัตว์นรกในขุมนี้ เท่ากับ สองพัน ปีนรก วันหนึ่งคืนหนึ่งในมหานรกขุมนี้ เมื่อเทียบกับเวลาในมนุษย์โลกแล้ว เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านปีของมนุษย์โลก มหานรกขุมที่สี่ มหานรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องระงมครวญครางอย่างน่าเวทนา มหานรกขุมนี้ มีขนาดใหญ่กว่ามหานรกขุมที่สาม ชีวิตในมหานรกขุมนี้ สัตว์นรกต้องรับทุกขเวทนาในดอกบัวเหล็ก โดยวิธีที่แปลกประหลาดคือ ต้องนอนคว่ำหน้า อยู่กลางดอกบัวเหล็กอันใหญ่โต ศีรษะ มิดเข้าไปในดอกบัวแค่คาง ปลายเท้าจมมิดเข้าไปในดอกบัวเหล็กแค่ข้อเท้า มือทั้งสองข้าง ก็กางจมมิดเข้าไปในดอกบัวเหล็กแค่ข้อมือ นอนคว่ำหน้า ด้วยอาการพิลึกพิกล เปลวไฟก็ปรากฏขึ้น เผาไหม้ดอกบัวเหล็กพร้อมกับสัตว์นรกเหล่านั้น เปลวไฟแลบเข้าหูซ้ายออกหูขวา แลบหูขวาออกหูซ้าย เข้าปากตาจมูก สัตว์นรกได้แต่ร้องครวญคราง เสียงสนั่นหวั่นไหวอื้ออึง จะตายก็ไม่ตาย มีกายลำบากอย่างแสนสาหัส ต้องทนทุกขเวทนาอยู่อย่างนี้ จนกว่าจะถึงอายุขัยตายไป สถานที่สำหรับพวกที่ชอบ พูดโกหก พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ มีวจีกรรมชั่วหยาบเป็นส่วนมาก โดยมีอายุขัย ของมหานรกขุมนี้ เท่ากับ สี่พัน ปีนรก วันหนึ่งคืนหนึ่ง ในมหานรกขุมนี้ เมื่อเทียบกับเวลาในมนุษย์โลกแล้ว ก็เท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านปีของมนุษย์โลก มหานรกขุมที่ห้า มหานรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องระงมครวญครางมากมาย เป็นนรกขุมที่ห้าที่อยู่ถัดลงมา จากนรกขุมที่สี่ มีขนาดใหญ่ สัตว์นรกในมหานรกนี้ ร้องดังกว่าในขุมนรกที่สี่ เพราะถูกเปลวไฟร้อนแรง ไหม้อยู่มิใช่ควันไฟเผาไหม้อยู่ตลอดเวลา ชีวิตในมหานรกขุมนี้ สัตว์ทั้งหลายที่ต้องตกไปอยู่ในนรกขุมนี้นั้น ต้องเข้าไปยืนอยู่ในดอกบัวเหล็กนรก ซึ่งมีกลีบคมเป็นกรด มีหนำซ้ำ อย่างร้อนแรงแดงฉานไปด้วยไฟนรก ซึ่งลุกโพลงอยู่ในดอกบัวเป็นเนืองนิด เผาไหม้สัตว์นรกซึ่งอยู่ในดอกบัวนั้น ตั้งแต่ศีรษะจรดพื้นเท้า เปลวไฟแลบเข้าทวารทั้งเก้า เผาไหม้ทั้งข้างในข้างนอก นรกขุมนี้จึงมีชื่ออีกอย่างว่า ชาญโรรุ ว่ามหานรก นรกที่เต็มไปด้วยเสียงครวญครางเพราะเปลวไฟ จะตายก็ไม่ตาย ถูกไฟไหม้ขนาดนี้ยังไม่พอ ยังต้องถูกนายนิรยาบาล ถือกระบองเหล็กอันมีไฟลุกโชน ตีกระหน่ำลงพื้นศีรษะ เข้าไปอีกจนแตกยับ ถึงขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ตาย ด้วยอำนาจของกรรมทำให้ชีวิตได้รับทุกข์ต่อไป จนกว่าจะหมดอายุไขไปจากนรกขุมนี้ เป็นสถานที่สำหรับพวกที่ชอบ ดื่มสุรา สูบบุหรี่ หรือเสพสิ่งมึนเมา รวมถึงยาเสพติดเป็นจำนวนมาก โดยมีอายุไข ของมหานรกขุมนี้ เท่ากับ แปดพัน ปีนรก วันหนึ่งคืนหนึ่งในมหานรกขุมนี้ เมื่อเทียบกับเวลาในมนุษย์โลกแล้ว เท่ากับ สองพันสามร้อยสี่ ล้านปีของมนุษย์โลก มหานรกขุมที่หก มหานรกที่ทำให้สัตว์เร่าร้อน นรกขุมนี้เป็นนรกขุมที่หก อยู่ถัดลงมาจากนรกขุมที่ห้า มีขนาดใหญ่ กว่ามหานรกขุมที่ห้าอีก ชีวิต ในตาบาปมหานรกนี้ สัตว์ทั้งหลายที่ตกไป จะต้องถูกนายนิรยาบาล ไล่ให้ขึ้นไปบนปลายเหลวเหล็ก ซึ่งโตเท่าลำตาล และแดงฉานด้วยเปลวไฟ เสียบสัตว์นรกบนปลายเหลานั้น ไฟไหม้สัตว์นรกนั้นเป็นนิจนิรันดร์ เนื้อหนังของสัตว์นรกนั้นก็สุกผ่องไปด้วยอำนาจไฟนรก พอสุกแล้วจะมีสุนัขนรกรูปร่างแปลกประหลาด มีขนาดตัวเท่าช้าง ร้องเสียงดังเกึกก้องด้วยความหิวกระหาย วิ่งเข้ามาหาสัตว์นรกนั้น กระชากลากสัตว์นรกออกมาจากเหล็กเหลา เคี้ยวกินจนเหลือแต่กระดูก แล้วก็ต้องกลับไปมีชีวิตใหม่ เป็นอย่างนี้จนกว่าจะหมดอายุไข ของตาบาปมหานรก มหานรกขุมนี้เป็นสถานที่ที่สำหรับพวกที่ชอบเล่นการพนัน หรือเกี่ยวพันกับการพนันเป็นส่วนมาก โดยมีอายุไขของมหานรก เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ปีนรก วันหนึ่งคืนหนึ่งในมหานรกขุมนี้ เมื่อเทียบกับเวลาในมนุษย์โลกแล้ว ก็เท่ากับ เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านปีของมนุษย์โลก มหานรกขุมที่เจ็ด มหานรกที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนอย่างมากมาย มีขนาดใหญ่กว่ามหานรกขุมที่หก สัตว์นรกขุมนี้อยู่ที่ลึกและกว้าง มีกำแพงเหล็กลุกเป็นไฟล้อมรอบ ภายในกำแพงกว้างขวางใหญ่โต มีภูเขาเหล็กลุกเป็นไฟตั้งอยู่เป็นลูกๆ ตามพื้นข้างๆภูเขานั้น มีขวากเหล็กแหลมคม ปากเรียงรายอยู่เหนือพื้นเหล็กแดง ซึ่งร้อนแรงด้วยไฟมากมาย นายนิยบาลทั้งหลายต่างถืออาวุธ หอกดาบ แหลนเหลา ลุกแดงด้วยแสงไฟไล่ทิ่มแทงสัตว์นรก บังคับให้ขึ้นไปบนภูเขาไฟอันแดงฉาน พอนายนิรยาบาลไล่ทิ่มแทงทุบตี สัตว์นรกก็พากันตกใจ วิ่งหนีขึ้นไปบนยอดเขานรก และแล้วในไม่ช้าก็มีลมกรดอันร้อนแรง พัดมาด้วยกำลังแห่งลมนรก ให้สัตว์นรกพัดตกมาจากยอดเขา ตกลงมาถูกลวดหนาม ซึ่งมีอยู่ในเบื้องล่าง เสียบร่างกายทะลุเลือดแดงฉาน บางตนตกลงมาถูกบดขยี้กาย ข้างซ้ายทะลุข้างขวา เป็นอย่างนี้ตลอด จนหมดเวลาของอายุในนรกขุมนี้ มหานรกนี้เป็นสถานที่ สำหรับพวกที่ชอบเที่ยวกลางคืน มัวเมาในอบายมุข เป็นนักเลงอบายมุขเป็นส่วนมาก โดยมีอายุไข ของมหานรกนี้ มีอายุประมาณครึ่งอนันตรกัป มหานรกขุมที่แปด อเวจีมหานรก มหานรกที่ปราศจากคลื่นหรือความเบาบางแห่งความทุกข์ ระหว่างแห่งเปลวไฟและความทุกข์ไม่มีว่างเว้น เป็นมหานรกขุมสุดท้าย ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีโทษแห่งการกระทำหนักที่สุด มีอายุขัยนานที่สุด สัตว์นรกขุมนี้ จะได้รับความทุกข์แสนสาหัส นรกขุมใหญ่ที่สุดกล่าวกับเมืองใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยกำแพงเหล็กอันรุ่งโรจน์ ภายในมีเปลวไฟร้อนระอุ ไหม้สัตว์นรกอยู่ตลอดเวลาทั้งกลางวันกลางคืนไม่มีวางเว้น สัตว์ที่ต้องไปอุบัติในอเวจีมหานรกนี้ มีมากกว่าขุมอื่นๆแออัดยัดเยียดเบียดเบียนกันอยู่ ทั้งการเสวยทุกโทษ ในมหานรกขุมนี้ก็แตกต่างกันไปหลายอิริยาบถ หลายท่าหลายทาง เช่นถ้าเคยยืนทำบาปอกุศลกรรมไว้ ก็ต้องมาทนทุกข์อยู่ในอิริยาบถยืน เคยเดินทำบาปไว้ ก็ต้องเดินทนทุกข์อยู่ เคยนั่งเคยนอนทำบาปไว้ ก็ต้องคอย มานั่งมานอนเสวยสุขอยู่ในอเวจีมหานรกนี้ มหานรกอเวจีนรกขุมที่แปด เป็นที่สำหรับพวกที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ทำทรงให้แตกกัน เป็นสถานที่สำหรับพวกที่ทำอนันตริยกรรม เช่นฆ่าบิดา มารดา พระอรหันต์ทำทรงให้แตกกัน หรือทำให้พระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต ถึงแม้จะทำเพียงครั้งเดียว ไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม ก็ถือเป็นกรรมที่หนักมาก ต้องตกอเวจีมหานรก ได้รับโทษทัณฑ์ทรมานที่แสนสาหัส มีอายุยาวนานกว่านรกขุมอื่นๆ โดยมีอายุขัยของสัตว์นรกขุมนี้ มีประมาณหนึ่งอันตรกัป